สวัสดีจ้ะพี่น้อง <laughs> ผ้ากันเปื้อนยังบ่ได้ถอดอยู่
แม้ภาพนี้ก็สวยสม
มันบ่ค่อยมีเวลาจ้ะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมีงานต้องไปเฮ็ดต่อพี่น้องจ้ามาจ้ะมาจ้ะ
อันนี้เมฆก็สวยสมดุลแล้วค่ะ เพราะว่า
มากินยำ
อันนี้มีต้นหญ้า
ยำไอ้นั่น ยำหมูหมูสามชั้นทอดกรอบๆจ้ะพี่น้อง
จ้ามีต้นหญ้า
จั่งซี้จ้ะ
ต้นไม้ มีเมฆ
แล้วก็
มีท้องฟ้า มีนกบินนี่เห็นไหม
ใส่ ยำหมักม่วงใส่หมูสาม
อันนี้หมีหมีรักพ่อ
สามชั้นทอดเนาะจ้ะพี่น้อง
หมีรักแม่
แล้วก็ใส่อัน
มีความสุข มีน้องโอบอุ้ม
เม็ดมะม่วงหิมพานต์จ้ะ
อันนี้เมฆโอบอุ้ม
<laughs> บอกถือว่าเนาะเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ทุกคนมีความสุขหมดเลยเห็นไหม
พี่น้องยำจ้ะมาเลยจ้ะ อันผักกาดขาวผักกาดใหญ่ๆจ้ะ โอ้โหหอมมากเลยจ้ะพี่น้อง
จ้ะ
คิดอยากกินจ้ะพี่น้อง
นะ
ก็เลยทอดหมูสามชั้น ยำเลยจ้ะ มาเลยจ้าพี่น้องกินนำกันจ้า อืม
ยุงกัดในหมีป่ะไหนดูดิ ยุงกัดป่ะ
ซอยใบมะกรูดอ่อนๆหน่อยๆ โรยหน้าอีกทีหนึ่งจ้ะพี่น้องอืม แซ่บจ้ะพี่น้อง แค่หมูสามชั้นทอดกรอบๆอ่ะ
ไหนว่าตา
กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บแล้วจ้ะ เอามายำ ยำแนวจ้ะใส่มะม่วง
เอาอะไรแซนบักนี่ไงแซนบักหยิบแซนบักมา เอา อ๋อโอเคต้องอันนู้นทาอันนู้นทามา มาเวลายุงกัดต้องทาอันนี้นะคะ จ้าทาแซนบักไหนอยู่ไหนไหนยุงกัดไหน
น้ำ
ไหนไหนพ่อดูดิไหนยุงกัดข้างไหน
อืม
โอมเพียง โอมเพียงแซนบักทาหายแล้วทาสีต่อได้แล้ว นี่ไง ยุงกัดเนี่ยยุงกัดดูดิ โอเค ไหนตรงนี้บ้าง ยุงกัดกี่ที่
งานบ้านยังเยอะยังเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องยังเฮ็ดบ่แล้วเลย
โอเคพอละปะ พอละค่ะยุงกัดปะ พอละระบายนะระบายสีต่อระบายสีต่อ
คนข้างในบ้านพูดเบาๆหน่อย
ไม่ หน้าผากไม่ได้ค่ะมันไม่ได้กัด ไม่กัดแล้วจะไปทาไงล่ะคะอ่ะ โอ้โหมันกัดลูกเลย
อืมแซ่บ ความเปรี้ยวความนัว มันพอดีเลยจ้ะพี่น้อง หมักม่วง หมู่เพิ่นกลับบ้านไปเพิ่นเอามาฝากเนาะจ้ะมันหลายที่จะมาเฮ็ดหยัง อืม
ไหนไหน เอ๊ะทาอะไรทา
อื ม
เอาทานก วาดนกวาดนก นกนกบินนกบิน กา จ้า จ้า เห็นทานกทานก โอ้เหรอโอ้นกบินเลยนกกี่ตัวหนึ่งสองสามเหรอ เอาอันนี้ไหมอันนี้
อืม อืม แซ่บ <laughs> อืม อืม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยจ้าพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บแซ่บ บ่เคยเห็นจักเทื่อจะเอาอันหมู สามชั้นทอดมาเฮ็ดแบบนี้เนาะ เคยแต่แบบยำมะม่วงใส่ปลา ปลากระพงซั่นนะจ้ะพี่น้อง อืม คำสุดท้ายไปแล้วจ้ะพี่น้อง อืม ขอบคุณด้วยจ้าไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า